ที่ถ้าเราให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องงานพระพุทธศาสนานี่นะจ๊ะ อะไรๆมันก็เรื่องเป็นเรื่องเล็กทั้งนั้นแหละ พรุ่งนี้ยอดตั้งเต็มแล้วแหละพันห้าร้อย นี่นะจ๊ะ ไปเต็มครูผู้ใหญ่ไปปลีกวิเวกดีกว่าโอ้ตอนนี้กำลังอยากปลีกวิเวก เดี๋ยวจะไปแดนแดนหนึ่ง โอ้น่าไปมาก เพราะว่า ท่านก็ให้โอกาสแล้วนะ ไป ดีจังเลยที่ตรงนั้นเนาะ วิเวกดีอ่ะ มีพุทธบุตรเป็น สัก ร่วมหมื่นละหมื่นงี้นะณ ณ ณ ถ้ำนั้นนะ แต่มันมีหลายถ้ำ มีหลายคลาส ดีจังแต่ถ้ำนั้น ปิดไปแล้วเหลือ อีกถ้ำหนึ่ง โอ้ตรงนั้นดีดี น่า น่าไปเหมือนกันนะ ปลีกวิเวกไปเลยดีกว่า ฝากวัดไว้ให้หัวหน้าชั้น
เออไม่เอา ไม่เอา
โอ้ พระเดชคุณทุกรูป แข็งแรงอายุยืนยืน ดีจังเลย มีอริยบทไม่มาก มันนั่งก็ยืน นั่งก็ยืน ถ้ายืนก็หมายความจำเป็นนะ ไม่เดินนะ เหินมาเลย โอ้อย่างนี้ชอบมากเลย ครูไม่ใหญ่มีทางไปนะ นี่ เพราะฉะนั้นหัวหน้าชั้นต้องดูให้ดีนะ ฝากนักเรียนอนุบาลฝันในฝันไว้
ไป
ไม่ ท่านให้เฉพาะองค์เดียว
อ๋อ